เช่นคุณส่งความรู้สึกลบใช่ไหมจักรวาลก็จ่ายมาเป็นประสบการณ์ลบๆให้คุณด้วยความรู้สึกลบๆแต่ถ้าคุณจ่ายไปเป็นความรู้สึกบวกๆรู้สึกดี จักรวาลจ่ายมาเป็นประสบการณ์ทำที่ทำให้คุณรู้สึกดี แบบนี้เลยนะคะ คุณคือเสาสัญญาณที่ปล่อยออกไป ความรู้สึกของคุณอะคือการออเดอร์จักรวาล สั่งจักรวาลว่าฉันเอาอะไร ฉันต้องการอะไร อ่า แบบนั้นเลยนะ คือความรู้สึก ความรู้สึกคือทุกสิ่ง หน้าที่ในแต่ละวันคุณปล่อยสัญญาณให้ถูก ความรู้สึกหรือเรียกอย่างว่าแรงสั่นสะเทือนนะคะ แรงสั่นสะเทือน จริงๆแล้วเราทุกคนนะคะ คือ คือพลังงาน นะคะ วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วคือเล็กที่สุดคือควอนตัมเป็นพลังงาน เราก็เป็นพลังงาน เพื่อนคนนั้นก็เป็นพลังงาน บ้านก็เป็นพลังงาน รถก็เป็นพลังงาน ทองคำเพชรนิลจินดาต่างๆ ก็คือควอนตัม ควอนตัมหมดเลย